3 2 1ครับ นี่ครับฮาเล่ เดวิดสันนะครับวันนี้ครับ น่าจะที่พันด้วยฮาเล่เดวิดสัน นี่จะเป็นซอย ทางแยกมาผมว่าน่าจะเป็นแยกสำคัญอันนี้ครับเพราะจะมีรถเข้าออกเยอะมากเลยตรงนี้ <coughs> เป็นทางลัดเข้าวัชรพลครับเมื่อกี้ไม่ใช่สี่แยกวัชรพลนะ ใกล้เฉยๆผมไม่รู้ว่าแยกอะไร ไม่ใช่ห้าแยกตรงนั้นเป็นห้าแยกวัชรพล ทราบแล้วแต่ใกล้วัชรพล ขายใบกระท่อมนะครับ ขายใบกระท่อม หาชื่อซอยอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนคลองบัวนะครับโรงเรียนคลองบัว สุขาภิบาล5 ซอย 8/1นะครับ สุขาภิบาล5 ซอย 8/1ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ถนนเป็นปุ่มออกไป ลาดยางเริ่มเสีย ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้าสวัสดิการ หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเป็นตลาด นะครับตรงนี้เป็นตลาด ตลาด เป็นสุขาภิบาล5 ซอย 7นะครับอยู่ฝั่งโน้นซอย 7นะ ตรงนี้เลยซอย 8ไปแล้ว ที่จะไปก็คือสุขาภิบาล5 แยก 8นะครับผมจะเลยแยก 8ไปนิดนึง เลยแยก 8เลยแยก 8เข้าไปก็จะมีซอยเล็กๆเข้ามา แยก 8ตรงนี้ ด้านหลัง เข้าไปเลยแยก 8มานิดนึงนะครับซอยอันนี้ แล้วก็จะมีแมนชั่น ก็จะเลี้ยวเข้าไปที่ ห้องบันทึกเสียง ปลายนาสตูดิโอนะครับนี่ครับปลายนาสตูดิโออยู่ตรงนี้เองครับ ปลายนาสตู ครับ นี่ครับปลายนาสตู